สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำคลิปแต่งหน้า ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นลุคออกมายังไง ก็ ไปดูกันเลยว่าแต่งออกมาเป็นยังไงนะ อย่างแรกก็จะลงเป็นสกินแคร์ใช้เป็นตัวนี้ก่อน เมลาโนซีซี หยดไป 5 จุด อันนี้ก็ขออนุญาตเข้าใกล้นิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีกระจก เป็นกระจกแบบตั้งโต๊ะ โอเค ทาลิปมันก่อนเป็นของ MAC Maxi Lip หรอ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปตัวนี้ ของเซเว่น กดไป ให้ทั่ว โอเค ต่อไปก็จะลงเป็นกันแดดเลย ใช้เป็นของ ดร.จาร์ดก็เขย่าก่อนใช้ 2 ข้อนิ้ว แต้มไป โอเค กันแดดเสร็จแล้วก็จะมาลงเป็นพวกคอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตา จะใช้เป็นอันนี้ของ Sunkist จากมือแค่นิดเดียว ตอนนี้เนื้อมันจะทาแล้วออกมาเป็นแป้งๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวไปทาอีกข้างหนึ่งก่อนนะ ลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเขียนคิ้วใช้เป็นของอันนี้ เมลินดา สีอะไรไม่รู้แต่สีมันออกแบบดำๆเทาๆ ออกเทาๆมากกว่า ใช้เป็นแท่งที่3แล้ว มันง่ายดี จะเขียนไม่เข้มมากนะ ไม่ชอบเขียนคิ้วเข้มๆ มองไม่เห็นอะ แล้วเดี๋ยวก็มาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ปัดย้อนกลับ เพื่อให้มันไม่เป็นก้อน ปัดขึ้น หัวคิ้วเราจะปัดขึ้น โอเคได้คิ้วมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตาแก้มปากโดยที่เราจะใช้เป็นแค่ลิปแท่งเดียวก็คืออันนี้ของ 4U2 สี C24 แดงแดงส้มส้มชมพูชมพู ในกล้องมันอาจจะแบบแดงแดงชมพูหน่อยนะ แต่ของจริงมันมีความแบบส้มนิดนึง ก็มาเริ่มกันที่แก้มก่อน นี่สีมันก็จะติด แล้วก็ทาตรงนี้ ช่วงแบบหน้าแก้ม ค่อยๆค่อยๆเติม จะไม่ให้แบบมันลงมานะ เพราะว่ามันจะดูแก้มห้อยดูหน้าแก่ช่วงนี้เลย อันนี้คือการปัดแก้มอ่ะ มันขึ้นอยู่ที่รูปหน้าของแต่ละคนว่ามันเหมาะกับแบบ ปัดแก้มแบบไหนด้วยนะ แล้วก็ปัดตรงนี้ด้วย แต้มตรงจมูก ค่อยๆค่อยๆเกลี่ยสีเพิ่มไป ไม่ต้องใช้เยอะทีเดียว นี่ แล้วก็อันนี้มันอาจจะแดงไปหน่อย แต่เดี๋ยวเสร็จมันจะ perfect เอง แล้วก็ทาแต้มที่ตา ไม่ต้องเยอะมาก แบบแค่อ่อนๆ แต่ว่าเราจะแต้มแบบทั้งตา นี่ แล้วก็ถ้าเลอะก็ปาด นิดนึงอะตรงใต้ตา นี้ ไปทำอีกข้างก่อน แก้มเสร็จแล้ว ตาเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาเป็นปาก ก็จะใช้แท่งเดิม วันนี้จะแบบลิปแท่งเดียว ทาปาก ทาเริ่มจากด้านในก่อนนะ มันก็จะ ไล่สีลิปได้โดยแค่ใช้ลิปแท่งเดียว ก็แต้มอีกด้านในอีกนิดนึง เราจะเน้นแค่ตรงนี้กลางปากออกมา ก็ตรงนี้ เราจะไม่เน้นปากมากนะ เพราะแบบตาเราค่อนข้างที่จะออกสีเยอะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเฟดลงนิดนึง ปกติไม่ทาลิป matte นะ อันนี้มันไม่ได้ matte มาก มันแบบทำนอง satin semi matte หรือเปล่า มันแป้งๆอะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาแป้งอีกนิดนึง ใช้แป้งเป็นของ Q Page Bye Bye Oil ตัวนี้ เคาะออกมา แล้วก็โปะไปที่ตา ช่วงนี้ แล้วเราก็จะใช้แปรง ปัด เสร็จไหมเนี่ย ทุกคนว่ามันเสร็จไหมคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ finish look ของวันนี้ การแต่งหน้าแบบง่ายๆ ใช้ลิปแค่แท่งเดียวกับอุปกรณ์แค่แบบ 3 ชิ้นเองปะมีคอนซีลเลอร์ที่เขียนคิ้วแล้วก็ลิปหนึ่งแท่งได้ทั้ง ตาแก้มปาก สามารถแต่งแบบอยู่บ้านก็ได้ ไปไหนก็ได้ ไปตลาดก็ได้ ไปเรียนก็ได้ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีก คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย